สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันนะครับ หลังจากที่อาจจะห่างหายไปหลายวันนิดนึงนะครับผม ปกติก็จะประมาณ 3 วัน 4 วันอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอัพคลิปทีนึง แต่ต้องขออภัยด้วยครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ ครับผม วันนี้ก็เราก็มาเจอกันนะ เพราะว่าเป็นถึงเวลานะครับ ที่ควรจะลงคลิปนะครับ กลัวว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ อาจจะรอนะครับ ก็อย่างวันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่พานะครับ วัดบัวระรมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะ ปี 2557 ครับผม เจริญเหรียญมหาลาภรวยทันใจนะครับ ด้านหลังกล่องจะเป็นกล่องแบบนี้ โอ้ แสงจ้ามากนะครับ นี่จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร ด้านหลังนี่ประมาณนี้ ไม่มีตัวเลขนะ ด้านหลังกล่องนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะ ของหลวงปู่พานะครับ หลวงปู่พานี่ท่านเป็น รู้สึกว่าจะเป็นศิษย์น้องหรือเปล่า หรือว่าสหธรรมิก แต่ว่าอ่อนพรรษากว่าหลวงปู่หมุนนะครับ ก่อนที่หลวงปู่หมุนจะมรณภาพเนี่ย ท่านให้คนใกล้ชิดนะครับ สนิทมานิมนต์นะครับ หลวงปู่พาไปแลกเปลี่ยนวิชากันนะครับ เป็นพระองค์หนึ่งที่เก่ง แต่ว่าเก็บตัวนะครับ หลวงปู่พานะ นี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวขอมนะครับ ด้านหน้าจะเป็นนะมะอาอุนะครับ แล้วก็เป็นตัวพอพานนะครับ แล้วเป็นดอกจันนะ อันนี้จะเป็นโค้ดตรงหน้าอกของตรงสังฆาฏิหลวงพ่อนะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะหนา หนานิดนึง แต่ว่าน้ำหนักไม่ค่อยจะมีมากนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะ นี่ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม เป็นนัมเบอร์อยู่ที่ 208 เหรียญนี้นะครับ 208 ตอนนั้นก็ผมเช่ามาก็ในราคาหลักพันนะครับ ในราคาหลักพัน ถือว่าเป็นพระน่าแขวน น่าบูชานะครับ อีกองค์หนึ่งนะ ก็ประมาณนี้โดยภาพโดยรวมนะครับ เป็นด้านหลังก็จะเป็นเขาเรียกว่ายันต์พุทธซ้อนนะครับผม ก็คือนะโมพุทธายะนั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่วนข้างบนนี่ เป็นคาถาเป็นยันแล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นชื่อนะเป็น หลวงปู่พานะครับผม นะครับ นะแล้วก็นี่เป็นที่ระลึกรศ233นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมเนื้อหาขออนุญาตนะครับ ผม อันนี้ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อหา แบบชมแบบใกล้ๆนะครับ ขออนุญาตปรับไฟแป๊บนึง นะครับ นะ สักครู่นะครับ นี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อหาแบบใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นตัวพอ ตัวพระนะครับตัวพอพานภาษาขอม นะ จะมีมิตินูนขึ้นมา ผิวองค์พระก็จะประมาณนี้นะครับ มีคราบขี้เบ้าด้วย เป็นน่าจะหล่อดินไทย นะครับเป็นเหรียญหล่อดินไทย ห่วงไม่เชื่อมนะครับ ห่วงติดกับตัว มือ ผิวพระก็จะหยาบๆนิดนึง นูนมีมิตินะครับ ไม่หดไม่ย่นนะ ไม่หดไม่ย่นนะครับ ไม่หดไม่ย่น ครับผม จมูกโด่งเลยนะเป็นสันเลยนะครับเบ้าตาคมลึกนะครับผม เบ้าตาคมลึกตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดครับ นี่ นะ นี่ก็จะเป็นช่อ ถูกตัดแล้วก็แต่ง หล่อเทช่อนะครับ นี่หลวงปู่พานี่เป็นจะเป็นยัน นะครับผม นี่ก็จะเป็นโค้ดอีกทีหนึ่งนะ อันนี้น่าจะเป็นโค้ด เป็นอธิวโรหรือเปล่า นะครับเป็นฉายาของท่านนะ นี่อันนี้ก็จะเป็น number 208ตัวหนังสือคมชัดนะครับเป็นแท่งนะ ตัวหนังสือเป็นแท่งนูน เป็นแท่งไม่หดไม่ย่นไม่เบี้ยวไม่ล้มนะครับ เพราะว่าไม่ใช่พระถอดพิมพ์เป็นพระที่เขาปั้นแต่งพิมพ์มาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหมัดไฟนะเป็นตุ่มๆๆเนี่ยบนผิวเนี่ย นะครับ เนี่ย นะครับ ตรงสือนะเป็นคราบขี้ดินเพราะว่าหล่อดินไทย นี่ก็กลับมาดูด้านหน้ากันต่อ นะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะ พระองค์พระจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ องค์พระจริงๆไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ ไม่ค่อยมีน้ำหนัก นะครับ เป็นเหรียญหนา หนาจริงแต่ว่าไม่ค่อยมีน้ำหนักนะน่าจะเป็น เพราะว่า เขาผสมชนวนหลายอย่างแบบไม่ได้เป็นทองแดงเพียวๆนะครับ ก็เลยแบบ ทำให้แบบพระเบาอย่างเงี้ยเหรอ นะครับ นะ เนื้อชนวนหรือเปล่านี่สร้างกี่เนื้อผมก็จำไม่ได้นะต้องไปศึกษาข้อมูลแบบนี่อีกทีหนึ่งแต่ตอนนั้นผมเช่ามาเนี่ยราคาประมาณหลักพันต้นๆนะ ตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่ราคาประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าเป็นพระดีนะแขวนได้พระดีแขวนได้ หลวงปู่หมุนยังยอมรับนะหลวงปู่หมุนเก่งขนาดไหน หลวงปู่หมุนนะเก่งแต่ว่าท่านก็ยัง แบบ คล้ายๆว่ายังไงคือ จะเรียกว่ายอมรับเหรอคือท่านก็ให้ลูกศิษย์มาตามท่านไปต่อวิชาหรือว่าไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ในเรื่องเล่าก็ มันมีอยู่นะครับ ในเรื่องเล่า นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นเหรียญหล่อเทดินไทยนะครับ ด้านตูดจะเป็นรอยเชื่อมชนวนเขาเรียกว่าไอ้ก้านชนวนนะครับ ตัดช่อนั่นแหละเทช่อนั่นแหละแล้วเขาก็ตัดแต่งเอาทีหลัง นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีรายละเอียดไม่มีอะไรมากนะครับก็ต้องแค่ดู number ให้คมชัดนะ number ให้คมแล้วก็จำตัวเลขไว้นะครับ ฟอนต์มันประมาณไหน นะอันนี้เพราะว่ายังดีที่เขามีเลข number ให้ฟอนต์ ก็จะประมาณนี้ นี่เลข8เลข2เลข8เลข0แล้วขยับมาก็เป็นน่าจะเป็นอธิวโรนะ นั่นฉายาของท่านนะ ต้องคมอ่ะครับผมคมเพราะว่าเป็นคดตอกทีหลัง ไม่ใช่คดเทแบบตอกไป ในตัวนะครับ เป็นคดไอ้นี่ นี่ตรงสังคติท่านเป็นตัวชื่อของท่าน เป็นคล้ายๆหยดน้ำ แล้วเป็นชื่อของท่านภาษาขอมเป็นตัวพระนะ ตัวพอนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ข้อจดจำก็มีประมาณนี้ ต้องลึกมีมิติต้องคมมีมิตินะ เดี๋ยวผมจะ ตะแคงข้างให้ดู นี่ พระนูน นี่นะครับ ผมให้ชม นะครับ นูนมีมิติ เป็นเหรียญหล่อที่นูนมีมิติเหมือนกันนะครับ ถ้าไปเจอตามแผงตามอะไรเนี่ย มัน บี้บี้หรือว่าตื้อๆแบบตื้นๆนะครับ ภาษาผมเรียกตื้อๆนะ มันบี้บี้แบบโหดๆเงี้ย ก็เลี่ยงๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า ช่วงก่อนๆนะกระแสก็แรงอยู่ นะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องกลับลากันไปก่อนนะครับ กับเหรียญหลวงปู่พา ปี 2557 นะครับผม มหาลาภรวยทันใจนะครับผมขอให้ทุกๆท่าน ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องกลับลากันไปก่อนขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยไม่เจ็บป่วยอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ